Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand.
โอเคครับผม Bonk Bank Kawaii Academy สวัสดีครับ ก็มาถึงตัวที่ 3 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมารีวิว VIP ตัวที่ 3 ของผมก็คือลกซุนนั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็น ของที่แฟนๆทำให้ผมได้มานะครับ เธอจากภาพเธอก็น่ารักน่าชังขนาดนี้นะครับ เอาละไปดูตรงนี้ละกันนะครับ พูดพร่ำทำเพลงทำไมดูคุณสมบัติกันเลย ลกซุนเนี่ยนะครับก็เธอเป็นสาย AGI นะครับก็มีจุดเด่นก็คือพลังโจมตีนะครับใช้ PK ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ใช้กำจัดบอสได้ด้วยนะครับ ทีนี้ <laughs> อ่านตรงนี้ดิ นักฆ่าแนวหลังประสบการณ์กว่า 30 ปีมึงจะบ้าว่าดูหน้าละอ่อนเหลือเกินว่า 30 ปีนี่ไม่ต้องพูดเลยแม่งแก่แล้วนะ <laughs> หน้ายังละอ่อนขนาดนี้อยู่เลยเมื่อเกิดตอนปีอะไรวะ <laughs> โอเคนะครับเอาล่ะทีนี้มาดูค่า status ของเขากันเลยครับ status ของเขานะครับเริ่มต้นมาที่ Strength 4 นะครับแล้วก็ Int 4.2 แล้วก็ AGI 6.8 นะครับดียังไงดียังไงอ้าวดูครับผม AGI 6.8 นี่ถือว่าเร็วนะครับเร็วมากๆเลยนะครับตั้งแต่เริ่มนะครับและเธอเนี่ยถ้าเป็น 5 ดาวจะมี AGI ถึง 9.9 ซึ่งเป็นตัวที่มี AGI สูงที่สุดในเกมนะครับ เอาล่ะ ดู Max HP ของเธอก็ไม่ขี้เหร่นะครับอยู่ที่ 60,000 กว่านะครับ3ดาวเป็นสีม่วงบวก4นี่นะครับ ถามว่าบางไหมก็บางนะครับแต่เธอบางเพราะว่าเธอเป็นแถวหลังไงพวกตัวแถวหลังยังไงก็บางอยู่แล้วแหละได้ 16,000 16,000 17,000เนี่ยนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละก็คือไม่บางมากเท่าไหร่นักหรอกนะครับเพราะกว่าเธอจะไปเจาะไปถึงข้างหลังก็ถ้าไม่เจอกับจูล่งหรือว่าใครที่ข้ามไปข้างหลังได้ก็ทำอันตรายเธอยากนะครับ เอาละครับดู P Attack ครับมีถึง 3,500 ครับถือเป็นตัวที่โจมตีได้หนักหน่วงและรุนแรงมากนะครับแต่ว่าของเธอไม่ใช่พวกที่โจมตีกลุ่มนะครับเธอจะล็อกเป้าหมายและโจมตีเป็นตัวตัวไปนะครับก็ดีนะครับเดี๋ยวดู skill ของเธอด้วยละกันอ้าวดู P คีครับ P คีตอนนี้เป็นเกือบเกือบ 1,000 ก็คือตีติดคีด้วยนะครับแล้วก็ตีเร็วด้วยนั่นเองเอาละ HP Recovery ครับ855นะครับ SP Recovery 332 ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับน้อยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นใช้ตะลุยด่านก็ได้มั้งแต่ก็ยังไม่ work มากนะครับ Dodge ครับ55ครับก็ถือว่าเป็นตัวที่มี dodge สูงพอสมควรเลยนะครับ Life Steal เนี่ย ไม่เยอะครับก็บวกไปอีกก็เป็นแค่ 80 เท่านั้นเองนะครับแต่ฮิต32 ถือว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับฮิต32 นี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับแต่มันไม่ได้เยอะแค่นี้หรอกถ้าเจอ skill ของเธอแล้วคุณจะอึ้งอ้าวไปดู skill ของเธอครับเอาไงดีล่ะผมไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไม่รู้จะดีหรือไม่ดียังไงอ้าวดูรวมพลังครับ รวมพลังอันนี้นะครับ แม่งสุดยอดครับ เป็น skill passive skill นะครับ ที่มัน passive เพื่อนในทัพทุกคนนะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้ลกซุนที่สุดนะครับ ค่าความเสียหายเพิ่มเติมเพิ่มขึ้น 13.5% อันนี้คือ up สุดแล้วที่เลเวล 90 นะครับ ก็ทุกๆตัวที่ถูกล็อกเป้าที่เธอล็อกเป้าอ่ะนะครับ ถ้าสมมุติเธอล็อกเป้าตัวไหนเนี่ยนะครับ ตัวนั้นจะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก 13.5% เจ๋งปะล่ะ ไม่ว่าใครจะตีก็ตามนะครับ จะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก 13.5% ให้มันตายหาเร็วขึ้นนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับ ต่อมาครับเพ่งมรณะครับ เพ่งมรณะนี่ก็เป็น passive skill สังเกต skill เธอจะเป็น passive หมดเลยนะครับ ก็เมื่อลกซุนโจมตีไปที่เป้าหมายตัวเดิมเรื่อยๆครับ การโจมตีจะยิ่งเร็วขึ้นครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป้าหมายความเร็วในการโจมตีจะเริ่มนับใหม่นะครับ ก็จะเพิ่ม attack speed เพิ่มไปอีก 27% ปกติเธอก็ attack speed เร็วอยู่แล้ว ก็จะยิ่งเร็วขึ้นไปอีกครับ ทุกๆ ครั้งที่ตีนะ คือรายละเอียดมันไม่ชัดเจนนะครับว่ามันจะเพิ่มขึ้น 27%เนี่ยเพิ่มขึ้นยังไง เพิ่มขึ้น 27% ทุกๆ นัดที่เธอยิงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็เพิ่มขึ้นแน่ๆ 27%ถ้ามันเป็นทุกครั้งมันก็จะตีเร็วมากเลยครับ ถ้าสมมติยิ่งศัตรูอึดอยู่ได้นานนะตัวนั้นนะก็จะโดนลกซุนเนี่ยรัวกระสุนแหลกเลยนะครับ ตอนหลังๆ เดี๋ยวผมพาไปลุยด่านก็จะเห็นนะครับว่าเธอตีเร็วขนาดไหน เอาล่ะต่อมาครับระเบิดแสงครับ ระเบิดแสงเนี่ยนะครับเป็น skill ที่ผมว่าแม่งเอาไว้แก้ทุกสิ่งอย่างเลยทีเดียวนะครับเขาที่มันเป็น buff อะใช้ปืนใหญ่ยิงขึ้นฟ้านะครับเป็นระเบิดแสงสลาย buff ของศัตรูส่วนใหญ่ ในเวลาเดียวกันเพิ่มฮิตให้กับเพื่อนในทีมทุกคน เวลาเธอใช้ skill นี้นะครับฮิตของเพื่อนในทีมรวมทั้งถึงตัวเธอด้วยนะครับจะเพิ่มถึง 90 หมายความว่าไงฮิตเพิ่มแล้วดียังไง ก็คือว่าฮิตเพิ่มก็คือหลบไม่ได้ครับ ตีแล้วก็ไม่ค่อยว่าวอะครับ นี่แหละครับ เจ๋งมากเลย แต่เจ๋งกว่านั้นก็คือมันสลาย buff ครับ อะไรก็ตามที่เป็นการ buff เพิ่มสถานะให้ตัวเองนะครับ skill ต่างๆของศัตรูที่เพิ่ม buff ให้ตัวเองเนี่ยนะครับ จะโดนสลาย buff ด้วยครับ เช่นจูล่งเนี่ยนะครับที่ warp มาข้างหลังเนี่ยนะครับเป็น buff นะครับ buff ให้ตัวเองเนี่ย warp มาแล้วก็เพิ่มความเร็วเพิ่ม critical เพิ่มอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นครับจูล่งถ้าเจอ skill นี้เข้าไปครับ ยืนนิ่งไม่ไหวติงเลยครับ เอาให้เธอยิงกรอกปากเลยทีเดียวนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นการสลาย buff ของเธอนี่ไม่ธรรมดาครับผม โอเคนะ ดูต่อมาครับ ulti ครับยิงไม่ยั้งโหอันนี้แบบแม่งสุดตีนมากครับ เหมือนยิงกวาดแหละ ยิงทีละตัวนะครับ แต่ว่ามันก็จะตายทีละตัวแล้วก็ไปกวาดตัวอื่นนะครับ อันนี้ลกซุนจะยิงปืนคู่ใส่เป้าหมายที่อยู่ใกล้กับตัวเองที่สุดนะครับ ในช่วงยิงไม่ยั้งเนี่ยนะครับ จะยิงทั้งหมด 12 ดอกนะครับ ก็คือทำ damage 12 ครั้ง ค่าความเสียหายจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกๆ นัดที่ยิงก็จะเพิ่ม damage ขึ้นเรื่อยๆนะครับ damage ลูกกระสุนเพิ่มขึ้น 360 นะครับ ก็ทุกลูกนะครับเพิ่มขึ้น 360 เอาละเดี๋ยวไปดูตัวกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้บูด่านแล้วเป็นยังไง ด่านเดิมครับ ผมก็เหมือนเดิม เอาเราไปดูกันดีกว่า ด่าน 11 ก็จะพาไปรีวิวให้ดูตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมพาไปบูตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับ ต่อจาก UC และลกซุนไว้ผิดตัว ไหนวะลกซุนกูเฮ้อเฮ้อลกซุนอยู่ไหนนี่มาครับลกซุน อ่ะไปดูกันเลย ดีไม่ดียังไง วัดกันไปตรงนี้ครับ ดูความเร็วนะครับ1นัด อันนี้คือเป็น skill สลาย buff ครับ2ทีแล้วนะ3แล้วนะเริ่มเร็วขึ้นเห็นไหมครับ4 5เร็วขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับ6ผมว่ามันเพิ่มความเร็วขึ้นไปทุกๆนัดที่ยิงไป 27% นะครับถ้าสมมติว่าเพิ่ม4ครั้งเนี่ยมันทบไป100กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เพราะฉะนั้นความเร็วของเธอจาก 1,000 กว่า 1,400 เนี่ยมันก็จะเพิ่มไปประมาณ 2,000 กว่า 3,000 นะ ยิ่งถ้าเขาอึดเท่าไหร่ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นอ่ะดูเลยต่อไป ทีนี้อันนี้จะ มายิงให้ดูแล้วกันนะอันติครับ ปัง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 เห็นไหมครับ damage เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ นัดสุดท้ายนี่ติดคีก็ 6,000 กว่านะครับคือนัดละตีเฉลี่ยนัดละประมาณ 3,500 ก็คือเท่ากับที่เธอยิงนั่นแหละแต่บางทีมันก็ติดคีภาพออกว่า12 นัดตัวเธอนี่สามารถใช้ผ่านเหนียนได้นะครับวันนี้ผมเอาไปผ่านเหนียนมาแล้วล่ะ อ่ะต่อมา ดู จูลงเอ้ยโจไม่ใช่กวนอูมา สลายบัฟนะครับ ผมจะยิงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ปล่อยให้มันยิงเห็นไหมครับความเร็วเธอก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะตายนะครับปัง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 ยิงไม่โดนเลยตาย <laughs> ถ้ายิงก่อนก็คงชนะไปแล้วแหละมันก็เสียฟรีๆก็ให้ดูจนตายแล้วกันนะโอเคครับก็อันนี้เป็นรีวิวให้ดูนะครับขำๆก็จะได้ตัดสินใจว่าจะซื้อดีไหมนะครับสำหรับลกซุนนะครับก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับถูกใจให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนิดหนึ่งนะครับอย่าลืมใส่รหัสเชิญให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ
Gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.